หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณภาดลวรรณรัตน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าอยู่ในสายแล้วคุณภาดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เปิดบวกได้สดใสตามทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศเลยนะคะวันนี้คุณภาดลประเมินสถานการณ์แล้วก็ภาพรวม SET Index ไว้ยังไงคะ
ครับตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสไต่อันดับขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับแน่นอนว่าหุ้นกลุ่มเด่นเนี่ยต้องเป็นกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
นะครับหลังจากราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยขยับขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราเริ่มเห็นตัว
อืม
supply ที่ลดลงเรื่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็น จากกลุ่มของ โอเปก Plus นะครับที่เริ่มลดกำลังการผลิตแล้วนะครับและที่น่าสนใจเนี่ยตัวเลขแท่นขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลดลงอีก สามสิบสาม แท่น ตอนนี้เหลือ สองร้อยเก้าสิบสอง แท่นนะครับก็ต่ำสุดในรอบ แปดสิบ ปีเลย
โอ้ ก็คือเหมือนเขาก็ลดปริมาณการผลิตลงด้วยถูกไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเขาก็ลดกำลังการผลิตลงด้วยเนื่องจากว่าระดับน้ำมันที่ต่ำกว่า สามสิบ เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยหลายๆแหล่งขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐเนี่ยไม่คุ้มทุน
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เริ่มเห็นการลด supply ลงเรื่อยๆค่ะที่ demand เนี่ยเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ดีกว่าคาดนะครับถ้าตามข่าวใน บลูมเบิร์กหรือว่าใน ซี เอ็น บี ซี ต่างๆเราจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เริ่มมีการรายงานแล้วว่าในเมืองจีนที่เริ่มคลายล็อกต่างๆเนี่ยคนยังไม่ได้กลับไปใช้ระบบสาธารณะเหมือนเดิม
อื
แต่คนน่ะเลือกที่จะใช้การขับรถ
ม อ่าก็เลยเป็นที่มา
นะครับเพราะว่า ใช่ก็ทำให้ demand น้ำมันค่อยๆฟื้นตัวเพราะฉะนั้นกลุ่มน้ำมันวันนี้น่าจะเป็นกลุ่มเด่นและช่วยหนุนตลาดหุ้นไทยนะครับคุณแพรว
ค่ะซึ่งวันนี้พอเราไปดูเนี่ยก็ปรากฏว่าอาตระกูลปตทนี่มาหมดเลยทีนี้น้ำมันก็มีหลายตัวเราจะเลือกเด่นๆสักตัววันนี้คุณภาดลมองตัวไหนคะ
ครับตัวเด่นๆเนี่ยวันนี้เราเลือกปตท ซี ซี
อืม สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยที่บวกขึ้นมา
นะครับ ครับที่ชอบปตท ซี ซี เพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยผลประกอบการไตรมาสหนึ่งน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้ว
ค่ะ
ไตรมาสสองน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยทางหยวนต้าเราประเมินว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยน่าจะอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเลือกบริษัทที่ฐานะการเงินแข็งแกร่งเนี่ยน่าจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้ปตท ซี ซี เนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนต่ำเพียง ศูนย์จุดห้า เท่า
อ
นะครับและนอกจากนั้นถ้าดูในเชิง
ืม
valuation เนี่ยปัจจุบันซื้อขายที่ price per book เพียงแค่ ศูนย์จุดหก เท่าเท่านั้นเอง
อืม
นะครับเป็นระดับลบสาม เอส ดี เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีทั้งปตท ซี ซี เนี่ยน่าจะมีทั้งความถูกฐานะการเงินแข็งแกร่งและผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาสสองจะดีขึ้นต่อเนื่องนะฮะก็เลยให้เป็นหุ้นเด่นในวันนี้สำหรับปตท ซี ซี ครับ
ค่ะเราเก็งกำไรหรือเราจะถือยาวๆได้เพราะคุณภาดลบอกว่าผลประกอบการเขาน่าจะฟื้นนะตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไป
ครับผมว่าตัวนี้เนี่ย ได้ทั้งสองรูปแบบเลย
ค่ะ
จะเป็น trading ก็ได้หรือว่าจะเป็น buy and hold ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราให้ราคาเป้าหมายไว้ในเชิงพื้นฐานใน สี่สิบห้า บาท
อืม ตอนนี้
อ่ะโทษที สี่สิบแปด สี่สิบแปด บาทครับ
โอ้ สี่สิบแปดบาทค่ะ
เชิงพื้นฐาน
และ
ใช่ ส่วนเทคนิคเนี่ยอาจจะไปดูแนวต้านบริเวณ
อ่า
สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นการ rebound ขึ้นไปปิด gap ในช่วงก่อนหน้าที่มีการทิ้งตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยอาจจะมอง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เป็นจุดขายหมุนรอบ แต่ถ้าซื้อและถือเนี่ยรักมองว่าน้ำมันดิบฟื้นตัวต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อถือในช่วงนี้ครับ
ซึ่งช่วง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นี่เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกัน แสดงว่าถ้านัยยะของการที่สะสมกำลังแล้วผ่านไปได้นี่ไปไกลมีโอกาสถึง สี่สิบแปด ที่คุณภาดลบอกถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือถ้าผ่านสี่สิบ
อืม
ด้วยวอลลุ่ม
ค่ะ
เยอะๆเนี่ยจะเป็นบวกมาก
อืม
เพราะว่ามันผ่านแนวต้านสำคัญทั้งทางเทคนิคทั้งเชิงจิตวิทยาเลย เพราะว่าตัวเลข สี่สิบ กลมๆเนี่ยก็มักจะเป็นแนวต้านเชิงจิตวิทยาด้วยเช่นกันครับ
อืม โอเค แล้วแนวรับล่ะคะ สมมุติถ้าเล็งอยู่วันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะรับตรงไหนดีคะ
แนวรับถ้าย่อลงมาเนี่ยผมมองสัก สามสิบแปด บาท
อืม โอเค
อ่า เป็น เป็นแนวรับครับ
โอเค ได้ค่ะ คุณภาดล วันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณภาดลวรรณรัตน์นะคะคุณผู้ชมจากบล.หยวนต้าประเทศไทยค่ะ จริงๆอยากเพิ่มเติมให้ได้ดูกราฟปตท จี ซี กันนิดนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นจอ อ่ะ มาแล้ว ถามว่าทำไม PTTGC ถึงน่าสนใจ ในมุมมองคุณภาดลวรรณรัตน์ บอกว่ามันน่าสนใจทั้งในเชิงของพื้นฐานนะคะ ผลประกอบการในช่วงไตรมาสสองไปต้นไปเนี่ยน่าจะดีขึ้น แล้วก็ปัจจัยในเชิงของ valuation อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูตรงกราฟนะคะ เพราะมันมีนัยยะที่น่าสนใจอยู่ valuation ของเขาน่าสนใจทั้ง price per book ที่ค่อนข้างโอเค มี ดี อี ratio นะคะ หรือว่าอัตราหนี้สินต่อทุนที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ประกอบกับในช่วงนี้ราคาน้ำมันมาด้วย ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นของเขาขึ้น แนวรับคุณภาดลให้ไว้ตรงบริเวณ สามสิบแปด บาท ส่วนแนวต้านสำคัญเลยจะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคะ เนี่ย ตรงนี้ที่เขาแกว่งๆแบบไซด์เวย์ออกด้านข้างเนี่ย คือบริเวณแนวต้านที่แข็งแรงมากนะคะ สี่สิบ บาท คุณภาดลมองว่าเบื้องต้นเนี่ย ถ้ายังไม่ผ่านเขาอาจจะลงมาให้เรารับได้ แต่ถ้าเขาทะลุผ่านไอ้ช่วงเนี้ยที่มันผันผวนตรงเนี้ยในกรอบเนี่ยนะคะ ขึ้นไปได้ มองแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่สิบแปด บาทนะคะ เพราะฉะนั้นทิศทางของกราฟก็ถือว่าค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวสำหรับ PTTGC นี่ก็คือหุ้นเด็ดรอบวันในช่วงแรกนี้ช่วงถัดไปค่ะคุณผู้ชมเราจะกลับมามอนิเตอร์ในส่วนของราคาทองคำกันบ้าง เพราะว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นขึ้นค่อนข้างแรงแล้วทองคำจะเป็นอย่างไรช่วงหน้านัดกับผู้เชี่ยวชาญเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันค่ะ ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ